สวัสดีครับ วันนี้ผมอยู่ที่สำนักงานใหญ่พรรคประชาไทยเขตสายไหมกรุงเทพมหานครนะครับ ที่ท่านเห็นขณะนี้ก็คือสำนักงานบริหารพรรคประชาไทย ขณะนี้กำลังจัดของเพื่อที่จะนำไปมอบให้แก่ผู้ประสบภัยที่จังหวัดชัยนาทครับ เราไปติดตามบรรยากาศข้างในเลยครับเชิญครับ ขณะนี้ผมอยู่กับดร.บุญยงจันทร์แสงครับหัวหน้าพรรคประชาไทยอยู่มุมไหนครับหัวหน้าครับ หัวหน้าขอเสียงหน่อยครับ
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับพรุ่งนี้เจอกันที่สัพยาจังหวัดชัยนาทครับ
เป้าหมายเราจะไปแจกกี่โมงอย่างไรครับหัวหน้าครับ
ครับก็ประมาณ ถึงที่ชัยนาทก็ประมาณสักเที่ยงนะครับ ประมาณเที่ยงตรง
จุด
เศษๆที่จุดที่จะไปก็ที่อำเภอสัพยา จังหวัดชัยนาทพี่น้องประชาชนรอต้อนรับเราอยู่ที่นั่นนะครับ
ครับ
โอ้ไปรวมนี้เหรอ
ครับตัวแทนสาขาไอ้ตัวแทนประจำจังหวัดพรรคชัยนาท
ครับ
และพรรคประชาไทยที่จังหวัดชัยนาทรอต้อนรับเราพร้อมพี่น้องประชาชนที่นั่นครับ
ครับในฐานะท่านเป็นหัวหน้าพรรคประชาไทยมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่ประสบอุทกภัยคราวนี้เลยครับเชิญครับ
ครับก็ให้กำลังใจนะครับพี่น้องประชาชน ทั่วประเทศที่กำลังประสบอุทกภัยน้ำท่วมอยู่ในขณะนี้นะครับพรรคประชาไทยเป็นกำลังใจให้นะครับขอให้
แต่ยิ้มเดินออกมายิ้มเลย
ปัญหาน้ำท่วมมาหมดปัญหาไปเร็ววันนะครับพรรคประชาไทยเป็นกำลังใจให้และยินดีพบพี่น้องทุกภาคส่วน ทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยที่ประสบภัยน้ำท่วมครับ วันนี้เราไปที่ชัยนาทก่อนครับพี่น้องครับ
ครับ ขอฟังเสียงคุณ ยิ้มหน่อยครับคุณยิ้ม เป็นผู้จัดการเป็นผู้ประสานงานทุกอย่างเชิญครับคุณยิ้มครับอยู่ไหนครับ กรรมการบริหารแล้วก็ทำหน้าที่ในทะเบียนด้วย
ครับครับ
มาใกล้ๆหัวหน้าครับเชิญครับมีอะไรจะฝากถึงพี่น้องหรือคณะกรรมการบริหารพรรคบ้างเชิญครับ
ครับครับครับ ครับก็วันนี้นะฮะเรา จิตอาสาประชาไทยนะฮะ เชิญครับพี่น้องที่มีจิตอาสาประชาไทยไปช่วยๆกันนะครับหรือถ้าเกิดท่านไม่มีเวลาไปก็ช่วยกันบริจาคนะฮะข้าวสารสักถุงสองถุงหรือปลากระป๋องน้ำนะฮะ บริจาคมาเป็นเงินก็ได้นะฮะเราจะได้ค่าน้ำมันค่ารถไปนะครับนะฮะเราก็จะมีข้าวนะฮะข้าวสาร1ถุงแล้วก็มีมาม่า3ถุงมีปลากระป๋องนะนี่ฮะปลากระป๋องแล้วก็มีน้ำ1แพ็คนะครับมีน้ำ1แพ็ค นะ
กรรมการบริหารพรรคท่านใด
ให้ดูนะครับ นะฮะ
กรรมการบริหารพรรคท่านใดถ้าพอมีเวลาพรุ่งนี้ก็เรียนเชิญไปร่วมทำบุญกุศลจิตอาสา
เรียนเชิญนะครับ
ร่วมกันกับพรรคประชาไทยนะครับรถออกเดินทางจาก ที่สำนักงานใหญ่พรรคประชาไทยเขตสายไหมกรุงเทพมหานครเวลา 09.30 น.นะครับท่านใดว่างยินดีนะครับร่วมครับร่วมเดินทางด้วยกันครับ
ครับ เราก็มี
ครับ ขอเรียนถามไปยังท่านดร.
สาขาพรรคอยู่ที่นู่นนะฮะเรามีสาขาพรรค
บุญยงจันทร์แสงครับหัวหน้าพรรคว่าผู้ที่มีความประสงค์จะร่วมเดินทางจะเป็นสมาชิกก็ดีกรรมการก็ดีให้ติดต่อกับใครอย่างไรในการร่วมเดินทางครับ
ครับ
ติดต่อกับคุณแสนรักแสงสว่างได้เลยนะครับ
ครับ
ก็ทำหน้าที่ตรงนี้ประสานงาน ผู้ร่วมเดินทางและก็ประสานงานผู้ประสบภัยอยู่นะครับ